สวัสดีครับพี่น้องผม เช้านี้ก็พ่อกับพ่อใหญ่ไส้คือเก่าครับผม คนผู้น้อยแต่ว่ามาของใหญ่ คนผู้สูงแต่ขาเหียนครับผม เช้านี้พ่อใหญ่ไส้กับสีผ้ามาทำการทดสอบ ทดสอบวาล์วอีกุดโตไหมของพ่อใหญ่ไส้ครับผม นี่ครับกินแล้วมือก้อน กินแล้วแต่มือก้อนล่มบ่มีก็เลยบ่ได้แล่นครับผมเพราะว่าช่วงสามสี่มือบางหันล่มบ่มีเลยคือกันกับหนาฮ้อนนี่ครับ มือนี้ก็ปรากฏว่ามีล่มครับผมเป็นตาเด็แล่นเป็นตาเด็ปล่อยวาล์วอยู่เป็นตาเด็ทดสอบอยู่ครับ ก็เลยสิพาพี่น้องมาทดสอบก่อนอื่นกันสิ เอาอีกุดโตเก่งของพ่อใหญ่ไส้ขึ้นฟ้าก่อนครับผมจังมาทดสอบ โตใหม่เนาะครับ พร้อมแล้วกะมาทดสอบมาปล่อยกันเลยพี่น้อง เช้านี้ก็เช้าวันที่ยี่สิบสี่มกราคมครับผม ตอนนี้ก็เจ็ดโมง เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศก่อน ครับ โอ้ย งัวของเสือกเบา พุ่นเมียยายแป้งเรางัวมาลามของเสือกเบา เดี๋ยวปล่อยขึ้นลกก้อนพี่น้องงัวสิของเสือกเบาอีก ลงมาพอดีครับผม ฟังทั้งตะเวนออกตะเวนก็กำลังขึ้นสวยงามครับพี่น้อง เอาบรรยากาศงามๆมาฝากพี่ตอนน้องน้ำครับผม ผู้อยู่ทางไกลเนาะครับเบิ่งบรรยากาศทงนาอีสานบ้านเฮาครับผม ลมกำลังมาพอดีพี่น้องฟาดกุไฟมาบึมบัมบึมบัมมาละบาดนี้ แล้วก็มา ปล่อยว่าวกันเลย รอโอกาสนี้มาโดน อันสนุไว้ครับผม ผูกเชือกไว้บ่มีผู้แลนให้ดอกพญายไส้ ตามสไตล์เราละลมมากกระจวดโลดครับผม ลงมาแล้วลงมาแล้ว สามสองหนึ่งจวด ไปแล้วครับพี่น้อง ไปอย่างสวยงามครับผม สมสายาอีกุดโตเก่งของพ่อใหญ่ไส้ครับ สนุกกับพ่อปันไดดอก คุณครับกำลังไต่ระดับขึ้นอย่างสวยงามครับผม สงสัยคือเสือกสีคลองข้างบักทั่วย่ายแป้งคือว่าหมองเก้าล่ะ เดี๋ยวพ่อใหญ่ชายไปปล่อยเชือกออกจากข้างบักทั่วยายแป้งก่อนครับ ครับพี่น้องผม หลังจากเขาปล่อยกุดตัวเก่งขึ้นไปเรียบร้อยแล้วครับ พุ่นพี่น้องอยู่เทิงฟ้าพุ่นครับผม นั่นครับพี่ล่าอาการ ก็ยังยังมีอาการเอียงขวาบาดนี้เพราะพ่อใหญ่ชายยับขั้นสนูไปทางผุนหลายโพด นั่นครับมีอาการเอียงขวาหน่อยหนึ่งแต่ก็บ่เสียหายครับผม ปล่อยไปทั้งพุ่นละกกไม่จังบ่หลาย บัดนี้หน้าที่ระทึกใจก็มาฮอดพี่น้อง นาทีระทึกใจมาถึงแล้ว เราจะทำการทดสอบ ว่าวอีกุดตัวใหม่ ว่ามันจะจวดหรือไม่จวด <laughs> ฮ่า ว่าวไทยเสย <laughs> ตอนนี้ก็ เจ็ดนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น ตามเวลาในประเทศไทยพูดแล้ว เป็นการเป็นงาน <laughs> เจ็ดนาฬิกาเจ็ดโมงเช้าครับผม มาทำการทดสอบ อีกุดตัวตัวนี้เลยครับผมอีกุดตัวใหม่ของเพิ่นยิงใต้ ว่าสิจวดหรือบ่จวด เดี๋ยวลมมากกับปล่อยจวดขึ้นปล่อยขึ้นคือเก่าพี่น้อง รอลมมากกับจวดเลยครับ หัวกับผูกอยู่ใกล้บ่หัวมันสิตื่นหรือบ่ ตื่นถอนหลักหนีเดี๋ยวนำดิ <laughs> มาลุ้นน้ำกันพี่น้องผมกับลมหัวนี่ครับ ลมกำลังฟาดมา จวดบ่จวดขึ้นบ่ขึ้นไปบ่ไปตามไป ไปหากกเชือก เอิงโอ้ย ล่มบ่ได้ล่มบ่ได้ เอาไหมพี่น้องเอาไหม มาไหมพี่น้องผม หลังจากว่าหันล่มบ่พอ ว่าวตัวนี้เป็นตาขึ้นง่ายอยู่ครับผม เพราะว่าปลายปีกมันนุ่ยมันอ่อน น่าสิขึ้นง่ายอยู่ เดี๋ยวมารอลุ้นครับ แต่ว่าล่มกับบ่พอคือว่า ล่มอ่อน เอาไหมพี่น้องไอ้ โอ้ บ่ท่านผ่านพี่น้อง เบาหัวลักษณะเบาหัว เดี๋ยวพญายไส้สิได้ไปแก้ไขใหม่ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งมุมมองด้านหน้าของบ่าวอีกุดโต เก่งของพญายไส้เลยครับ หลังจากเขาไปปล่อยทดสอบบางหันพี่น้องบ่าวจะมีอาการเบาหัวอยู่ บ่พอหัวครับผมพญายไส้ก็เลี้ยวขึ้นมา เพื่อสีเสริมหัวใหม่ครับผม เดี๋ยวสวยๆล่มมาหาจังใด มีล่มจังสีไป พาพี่พาน้องไปทดสอบอีกเทื่อนึงครับผม ตอนนี้เขามาเบิ่งมุมมองด้านหน้าของวาวอีกุดโตเก่งของพ่อใหญ่ไส้เลยครับ ใช่ละวาวพุ่นพี่น้องวาว นั่นครับพี่น้อง ลีลาเป็นไงครับผม บ่าวจะมีอาการกินขัวน้อยหนึ่ง บ่เป็นหยังยับยับหัวสนูยับหัวอันสนูไม่อีกก็ได้ครับผมตัวนี้บ่ยาก นี่ครับผมบ่าวดวงนี้อยู่ได้เบิดขึ้นครับผมสอดแจ้ง แต่ว่าสนูนี่บ่บ่บ่ปันใดครับผม สนูอยากอยากเสียงเถ่าแห้งถึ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 งอยู่ พญายซ่าสิได้แก้ไขสนูอยู่บานี้สิเอาแบบสนูฟ้าลั่นนั่นบ่าวอยากมีอาการเอียงขัวครับผม แต่ว่ากับบ่เสียหายดอกบ่ลงบ่ยัง ลมแห้งก็อยู่ได้คือเก่าครับผม หากแต่ว่า ยับหัวยับเข้ายับหัวสนูมาทางขัวหลายโพด ก็เลยกินไปทางขัว เดี๋ยวจังค่อยทำการแก้ไขใหม่พี่น้อง ครับผม ขอบคุณทุกๆการติดตามด้วยครับเด้อที่เข้ามา ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมพญายไส้แลนบาวครับผม สวยๆจังสีทำการทดสอบอีกุดตัวนั้นครับให้เบื้องดีล่าวาวดวงนี้ครับผม ขอบคุณทุกๆการติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ